สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับรายการยาจกรีวิวครับผม เรื่องที่ผมหยิบยกมารีวิวในวันนี้ครับ ก็คือเรื่องบาปพิศวงแห่งตระกูลอิจิโนเสะครับอ่ะเรื่องนี้เป็น แอล ซี ใหม่ของพี่สยามของเรานั่นเองนะครับ ออกมาไม่นานนี้เองเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูปกนอกปกในของเรื่องนี้กันก่อนนะครับ เรื่องนี้เป็นผู้เขียนเดียวกับ เรื่องบาปของทาโกปีเนาะ เรื่องนั้นก็ดราม่าสุดเลย แต่ผมไม่เคยอ่านแต่ก็ไปดูรีวิวมาแล้วแหละ ก็เป็นเรื่องที่ดราม่าสูงเนาะ อ่ะ มาดูปกนอกกันดีกว่าครับ ปกนอกมีความมันๆปกติเลยเนาะ อ่า ราคาเล่มนี้ เก้าสิบ บาทครับ ใช้กระดาษ Smooth Bright Plus เนาะ ก็เป็นกระดาษที่พี่สยามเราใช้เป็นปกติแล้วนะ อ่า อายุ สิบห้า บวก comedy ดราม่า mystery ก็ สามแนว สามอารมณ์เนาะ เดี๋ยวมาดูปกในครับ ปกในก็บาปพิศวงแห่งตระกูลอิจิโนเสะเลย ปกหลังก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเกริ่นเล็กๆน้อยๆเนาะ เพื่อเป็นการ เพื่อไม่เป็นการ spoil มากเกินไปนะครับ เปิดมาด้วยตัวละครที่ชื่อ ซึบาสะคุงครับ กับคนที่มุงดูเขาอย่างมากมายเลยแหละ รวมๆก็ห้าคนเนาะ รวมตัวเขาก็เป็นหก ซึบาสะได้รู้ครับว่าตัวเขาเองเนี่ยความจำเสื่อม เขาจำความจำตัวเองไม่ได้ และก็ไม่รู้ด้วยว่า ทุกคนที่มุงดูเขาเนี่ยคือใคร และก็ได้รู้เรื่องประหลาดอีกเรื่องนึงก็คือ ทุกคนก็ไม่รู้ครับว่าตัวเองคือใคร ก็คือทุกคนความจำเสื่อมหมดเลย <laughs> โอ้โห มันจะ ซวยอะไรขนาดนั้นเนาะ หมอก็ให้คำตอบว่า อาจจะตกใจเพราะอุบัติเหตุนะครับ ก็ต้องหาวิธีทำให้ความจำเสื่อมกลับมา ทุกคนก็เลยเริ่มด้วยการแนะนำตัวก่อนนะครับ คนแรกคืออิจิโนเสะมินาโกะ ขอเรียกว่าคุณแม่เนาะ คุณแม่ครับ ต่อไปคือคาเครุคุณพ่อครับ อ่า ซาจิเอะคุณย่าครับ แล้วก็โคโซ คุณปู่ครับ แล้วก็คนสุดท้ายชิโอริน้องสาว แล้วก็ตัวสำคัญคือ ซึบาสะของเราเองก็คือพระเอกของเราครับ อ่า ทุกคนก็เริ่มด้วยการแนะนำตัวเนาะ และก็ใช้ชีวิตอย่างปกติเลยแหละ คุยสารทุกข์สุขดิบกันเพื่อให้ความจำเนี่ยค่อยๆกลับมา แต่ตัวน้องสาวก็ ไม่ค่อยเขาเรียกอะไร ไม่ค่อย friendly ไม่ค่อยคุยผูกพันกับทุกคนเท่าไหร่เนาะ ทุกคนก็ได้วิธีในการหาความจำกลับคืนมาก็คือ ขอเรียกว่าคือการมโนภาพความจำในอดีตเนาะ ก็คือเล่าไปมั่วไปซั่วนั่นแหละว่าตัวเองเคยไป เออ เคยไปโอกินาวานะ เคยไปเที่ยวทะเลกันนะ อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งน้องสาวเนี่ยเป็นคนที่วิตกกังวลมาก เครียดกับเรื่องที่ความจำเมื่อไหร่กลับมา เพราะตัวน้องสาวเนี่ย ตื่นก่อนมา ตื่นก่อนพระเอกนะ ก็เลยเครียดมากเลยว่าความจำเมื่อไหร่จะกลับมา แต่พระเอกก็ด้วยความที่เป็นพระเอก ก็ต้องมี คำพูดสุดซึ้ง ว่าก่อนที่ฉันจะฟื้นเธอเรียกฉันว่าพี่ชายนี่ ก็ช่วยกันเรียกเนาะก็เป็นประโยคที่ค่อนข้างจิ้นเลยแต่เสียดายเป็นพี่น้องพี่น้องกันเนาะก็น่าจะเป็นพี่น้องกันจริงๆแหละก็เลย พระเอ้ยเกือบเกือบเรียกว่านางเอกอะน้องสาวก็เลย มาร่วมวงคุยมโนกันนะครับก็มีความสุขกันเลยแหละว่าเคยไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ดูสนุกกันใหญ่เลยเหมือนคนไม่ไม่ได้ความจำเสื่อมเนาะ ทุกคนต้องสังเกตนะครับว่าเขาเรียก perspective ใช่ไหมมุมมองต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างไปจากเรื่องอื่นถ้าใครเคยอ่านบาปตะโกปีอาจจะรู้สึกเฉยๆหรือว่าเคยผ่านไปแล้วแต่ผมไม่เคยอ่านเนาะก็เลยรู้สึกแปลกใหม่กับมุมมองที่อาจารย์ได้วาดเนาะว่ามันตีบเข้าไปขนาดนี้โอ้โหสวยงามเลยแหละ มาต่อครับ แต่ หลังจากได้กลับโรงพยาบาลเนี่ยไอ้ความสุข เร็วๆเร็วๆเนี่ยเร็วๆเมื่อกี้มันก็ได้หายไปเมื่อกลับมาเจอกับกองขยะฝูงขนาดเนี้ยโอ้โห ทุกคนก็ตกใจเหมือนกันเนาะแล้วก็ มองข้ามขยะตรงนั้นไปก็แยกย้ายเข้าห้องนะครับ เหมือนหนีเสือมาจากจระเข้นะหนีขยะมาเจอห้องตัวเอง ห้องพระเอกครับโอ้โห ต้องบอกว่าตัวอาจารย์เนี่ย วาดรูปเขาเรียกอะไรทิวทัศน์ต่างๆเนี่ยได้ดีมากเลยครับเยี่ยมเลยต้องให้นิ้วโป้งเลย ก็คือคำภาษาญี่ปุ่นอันนี้มันแปลว่าตุยเนาะ ก็พระเอกเขียนว่าตุยหมดเลยก็น่าจะเป็นเขาเรียกเหมือนโรคซึมเศร้าใช่ไหม แล้วดูหน้าดูสีหน้าทุกคนก็ไม่น่าต่างจากพระเอกต้องมีความลับอะไรแตกต่างกันไปอยู่แล้วเนาะ ดูสิ ดูรูปของพระเอกคนในครอบครัวไม่มีเลยขีดกาออกหมด ทุกคนน่าจะกุมความลับไว้หมดพระเอกบอกว่าทุกคนน่าจะกุมความลับไว้หมดอะไรสักอย่างคงกุมความลับไว้หมดแล้ว ทีนี้ก็ใช้ชีวิตพระเอิบพระอมเลยครับรู้ความลับของแต่ละคนมา รู้ความลับของตัวเองมาแล้วเหมือนความจำเสื่อมแล้วได้รับข้อมูลใหม่เนาะ ทีนี้ก็เลยเป็น บาปพิศวงแห่งตระกูลอิจิโนเสะครับอ่ะเรื่องราวตอนที่หนึ่งก็จะประมาณนี้ครับก็คือพล็อตเรื่องคร่าวๆก็คือคนความจำเสื่อม ต้องมา รู้ความจริงในอดีตของตัวเองแค่ของตัวเองนะตอนนี้เนาะจะดำเนินเรื่องให้เหมือนไปแก้ปมในอดีตต่างๆที่ผมอ่านมาคร่าวๆก็คือประมาณนี้เนาะ อย่างเช่นของห้องห้องพระเอกของเราก็คือเขียนคำว่าตุยทั้งหมดก็คือจะรู้ต้นเหตุว่าทำไมถึงเขียนคำว่าตุยเนาะแล้วห้องน้องสาวห้องอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ ค่อยๆตามมานะครับ ที่ผมไปดูข้อมูลมาเรื่องนี้ออกมาทั้งหมดประมาณสี่เล่มแล้วเนาะไม่รู้ว่าสี่เล่มจบหรือเปล่าแต่ล่าสุดที่หาข้อมูลมามีแค่สี่เล่มนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเนาะ ก็เรื่องนี้น่าตามไหมบอกเลยว่าน่าตามครับเป็นเรื่องแรกที่เอามารีวิวก็คือเรื่องนี้น่าตามสุดๆเพราะด้วย ด้วยความที่มันมุมมองต่างๆมันค่อนข้างจะแปลกใหม่สำหรับตัวผมเลยแหละเพราะส่วนมากเขาไม่ค่อยวาดมุมมองอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ อ่า ขออภัยครับ ไม่สบาย อ่ะ นี่มุมมองเงี้ย มันเป็นมุมมองที่คนน้อยคนเนาะที่จะวาด เพราะมัน มันใช้เวลาในการวาดค่อนข้างเยอะนั่นแหละ เพราะมันต้องวางตีบวางอะไรสวยงามอย่างนี้เนาะ มันจะดึงสายตาเรา มันก็เลยสวย แล้วตัวลายเส้นเนี่ย ก็เป็นลายเส้นที่สบายมองง่าย มันไม่ได้ตึงมาก แล้วก็ยังมีความขนลุกอยู่ในลายเส้นด้วยเนาะ นี่อย่างนี้ มันก็มีความขนลุก เป็นลายเส้นที่สบายตาอ่านง่าย แต่ยังเขาลงแสงเงามาให้มันน่าขนลุกได้เนาะ อ่ะ ลายเส้นผ่านเนื้อเรื่องดี ก็น่าตามอยู่แล้วครับเรื่องนี้ ถ้าใครอ่านบาปของทาคุปีแล้วต้องมาตามเรื่องนี้ต่อเลยนะครับ เรื่องนี้เยี่ยมโคตรอ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ อ่า บ๊ายบาย